หอใน ปอนเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งมีหอพักสำหรับนักศึกษา อยู่ในมหาวิทยาลัย หอพักแห่งนี้เป็นตึก9ชั้น เป็นหอพักที่ราคาถูกและสะดวกสบาย ในหอพักนี้มีห้องพักหลายห้อง แต่ปอนได้อยู่ห้องที่ชั้นบนสุด ห้องของเขามีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม แต่ในขณะที่เริ่มต้นเข้ามาอยู่ ปอนไม่รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นในหอพักนี้ ในคืนหนึ่งที่ปอนกำลังนอนอยู่ในห้อง เขาได้ยินเสียงเรียกชื่อ ของเขามาจากภายนอกห้อง ปอนรู้สึกว่าเสียงเรียกนั้นเบามาก แต่เขาก็เลือกที่จะไม่สนใจเสียงเรียกนั้น แล้วต่อมาปอนได้ยินเสียงเรียกชื่อของเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงดูเหมือนจะใกล้ขึ้นมากขึ้น และดังขึ้นจนปอนรู้สึกว่ามันมาจากชั้นบน แต่เขาก็ยังคิดว่ามันอาจเป็นเสียงของคนอื่น ที่อยู่ในหอพักห้องอื่นๆ ในคืนถัดไปเมื่อเขาเริ่มนอน ปอนเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ ที่เกิดขึ้นในห้องของเขา มีเสียงเรียกชื่อของเขาบ่อยขึ้น และเสียงนั้นดูเหมือนจะใกล้เข้ามา จนปอนรู้สึกว่ามันน่าสะพรึงกลัวมาก จนปอนตัดสินใจที่จะเปิดประตู ออกไปหาต้นตอของเสียง แต่เมื่อเขาลองเปิดประตูห้อง ปอนกลับพบว่ามีอะไรบางอย่างยึดติดประตู และไม่ให้เขาออกไป ปอนรู้สึกว่ามันผิดปกติ แต่เขาก็เลือกที่จะกลับไปนอนอีกครั้ง แต่เมื่อเขานอนหลับ ปอนได้เห็นเงาที่กำลังยืนอยู่ข้างเตียงของเขา ปอนก็ตกใจตื่นขึ้นมาและรีบออกจากห้องทันที แต่เขาก็รู้สึกว่ามันมาตามเขา ปอนวิ่งออกมาจากหอพักและลงบันไดมาชั้นล่าง เพื่อจะมาหาเจ้าหน้าที่ตึก เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อมาถึงกลับไม่มีใคร จากนั้นปอนก็ตื่นขึ้นทันที แล้วก็ทำใจได้ว่า มันก็แค่ความฝัน แล้วปอนก็นอนหลับต่อ จากนั้นหลังจากปอนหนีออกจากหอพัก และหาคนอื่นเพื่อขอความช่วยเหลือ ปอนได้พบกับนักศึกษาคนหนึ่งที่กำลังเดินผ่านไปใกล้ๆ ปอนรีบเข้าไปพูดกับเขา เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหอพัก นักศึกษาชายคนนั้นฟังเรื่องราวของปอน และเห็นว่าปอนกำลังกลัว แต่เขาก็ยังคงไม่เชื่อว่ามีผีอยู่ในหอพัก นักศึกษาชายคนนั้นอาสา ที่จะไปตรวจสอบห้องของปอน เพื่อดูว่ามีอะไรบางอย่างที่อาจเป็นสาเหตุของเสียงแปลกๆ เมื่อถึงห้องของปอน พวกเขาพบว่าไม่มีอะไรผิดปกติเลย ไม่มีเสียงเรียกหรืออะไรที่ผิดปกติ นักศึกษาชายคนนั้นเสนอ ที่จะเข้าไปนอนในห้องของปอน เพื่อดูว่ามีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อเขาเข้าอยู่ในห้อง เขากลับหายไปทันที จนทำให้ปอนตื่นขึ้นมารอบที่สอง แล้วทำให้ปอนนอนไม่หลับอีกเลยจนถึงเช้า พอวันต่อมาปอนต้องขอให้เพื่อน มานอนเป็นเพื่อนปอน ปอนรู้สึกว่ามันเป็นความปลอดภัย ที่มีเพื่อนอยู่ในห้องเดียวกับเขา แต่เขาก็ยังรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่อยู่ในหอพักนี้ เมื่อถึงเวลากลางคืน ปอนตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงเรียกชื่อของเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงดูเหมือนจะมาจากห้องข้างเคียง ปอนรู้สึกว่ามันน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นเป็นอย่างมาก ปอนและเพื่อนได้ตัดสินใจที่จะเปิดประตู เพื่อดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นในห้องข้างเคียง แต่เมื่อเขาเปิดประตู พวกเขากลับพบว่าไม่มีใครอยู่ในห้อง ไม่มีเสียงเรียกชื่อ ปอนและเพื่อนเริ่มรู้สึกว่า แต่ไม่มีอะไรที่พวกเขาสามารถเห็นหรือยินได้ พวกเขาตัดสินใจที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่หอพัก เพื่อแจ้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบหอพัก พวกเขาพบว่าไม่มีอะไรผิดปกติเลย แล้วเจ้าหน้าที่กลับลงไปชั้นล่าง ปอนและเพื่อนได้ตัดสินใจ ที่จะสืบค้นประวัติการเกิดเหตุการณ์ของหอพักนี้ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร เมื่อปอนและเพื่อนได้สอบถามชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้าในหอพัก ได้เล่าให้ฟังว่า ในอดีตเมื่อนานมาแล้ว สถานที่นี้เคยเป็นสุสาน แล้วตอนที่หอพักสร้างเสร็จใหม่ๆ มีนักศึกษาหญิงที่อกหักในเรื่องความรัก ได้ฆ่าตัวตายในหอพักนี้ และห้องที่นักศึกษาหญิงฆ่าตัวตาย ก็คือห้องข้างๆที่ปอนพักอาศัยอยู่ เมื่อปอนและเพื่อนได้ยินเรื่องราวนี้ ก็ตกใจมาก แต่พวกเขายังคงไม่เชื่อว่ามีผีอยู่ในหอพัก พวกเขาตัดสินใจที่จะเข้าไปตรวจสอบห้องอื่นๆ เพื่อดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นในห้องพักอื่นๆ หรือไม่ เมื่อปอและเพื่อนเข้าไปตรวจสอบห้องอื่นๆ ในหอพัก พวกเขาพบว่าห้องอื่นๆ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ปอนและเพื่อนเริ่มสงสัยว่า เรื่องราวเกี่ยวกับผีในหอพักนี้ อาจจะเป็นเพียงเรื่องที่น่าสะพรึงกลัว ที่เล่าต่อๆกันไปเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตาม พวกเขายังคงไม่แน่ใจและ ต้องการหาคำตอบที่แท้จริง พวกเขาตัดสินใจที่จะ ลงไปติดต่อผู้ดูแลหอพักอีกครั้ง เพื่อสอบถามเพิ่มเติม เกี่ยวกับประสบการณ์ที่ยากจะอธิบาย แต่เมื่อปอนกับเพื่อนลงไปหาผู้ดูแล ปรากฏว่าห้องผู้ดูแลไม่มีไฟและมืดมาก แล้วไม่มีใครอยู่ จากนั้นเพื่อนปอนที่ตามมาด้วยนั้นก็ได้หายไป แล้วปอนก็ได้ยินเสียงกรีดร้องที่น่ากลัว แล้วเสียงก็ค่อยๆเข้ามาหาปอน จนทำให้ปอนตกใจกลัววิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต วิ่งจนปอนรู้สึกว่าตัวเองตกจากที่สูง จากนั้นปอนก็ตื่นขึ้นมาทันที แล้วก็รู้ว่าตัวเองนั้นนอนตกเตียง เมื่อปอนได้สติขึ้นมาก็พบว่า ตัวเองฝันไปแล้วก็ตกใจอีกว่า ในความฝันนั้น เพื่อนที่มานอนและอยู่เป็นเพื่อนนั้น คือเพื่อนที่เสียชีวิตไปตั้งแต่เด็กแล้ว พอวันรุ่งขึ้นปอนก็หายสงสัยเลยว่าทำไมหอพักนี้ถึงต้อง นิมนต์พระ มาให้นักศึกษาทำบุญใส่บาตรในตอนเช้า จากนั้นปอนก็ไม่กล้านอนคนเดียว ในหอพักนี้อีกเลย แล้วปอนก็ไปหาหอพักใหม่ ที่อยู่ข้างนอกมหาวิทยาลัย